ต่อไปคุณศรัณย์ ทิมสุวรรณ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมศรัณย์ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย วันนี้ผมมีเรื่องหารือกับท่านประธานเป็นปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางสัญจรของพ่อแม่พี่น้องครับมีด้วยกันสามเรื่อง เรื่องแรกครับเป็นถนนจากหมู่บ้านโคกมนตำบลผาน้อยไปยังหมู่บ้านวังม่วงตำบลเอราวัณ และอีกเส้นทางครับเป็นจากหมู่บ้านโคกแฝกตำบลผาน้อยไปยังบ้านขัวแตะตำบลหนองยะปล้องซึ่งทั้งสองเส้นทาง เป็นเส้นทางที่พ่อแม่พี่น้องใช้ในการสัญจรเป็นเส้นทางหลักแต่ว่าขาดการบำรุงและขาดการดูแลมาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในตอนนี้ครับยิ่งใกล้เวลาที่พ่อแม่พี่น้องจะขนสินค้าทางการเกษตรออกมาขายเนี่ยมันยิ่งทำให้เกิด มีโอกาสเกิดอันตรายกับพ่อแม่พี่น้องมากขึ้นเพราะว่ามีรถใหญ่วิ่งมากขึ้นแล้วก็เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุ จึงให้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้าไปดูแลเนื่องจากเส้นทางทั้งสองเส้นทางเป็นเส้นทางระหว่างตำบลและในช่วงเวลานี้เรากำลังจะมีการเลือกตั้งทำให้ผู้ที่มีอำนาจในการรับผิดชอบนั้นยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จึงให้ขอไปยัง องค์กร ไปยังกระทรวงมหาดไทยครับช่วยดูแลแล้วก็ช่วยจัดการในขั้นต้นไปก่อนเนื่องจากเรายังไม่สามารถได้องค์การบริหารส่วนจังหวัดใหม่ภายในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นถนนเช่นเดียวกันครับได้รับการร้องเรียนจากท่านวุฒินันท์พันธชัย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าช้างคล้อง นายวีระถิ่นนอก ผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งสุวรรณนายบุญตากนลา ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาตาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับถนนเช่นกันครับแต่เป็นถนนของทางหลวงชนบท เส้นทางพวยเด้งโนนสมบูรณ์ซึ่งชำรุดมาเป็นเวลานานแล้วก็ยังขาดการดูแล หลังๆนี้มีพ่อแม่พี่น้องได้รับอันตรายแล้วก็มีเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยเข้าไปจัดการปัญหาโดยด่วนนะครับขอบคุณครับ
ต่อไป